นะครับแล้วเริ่มเห็นคนที่เข้ามาทำได้สักพักหนึ่งเริ่มมีรายได้เดือนหนึ่งห้าหมื่นหกหมื่น
อืม
นะสักพักหนึ่งไม่กี่เดือนก็ได้มีได้เป็นแสนต่อเดือน
อืม จริงๆเนี่ยห้าหมื่นหกหมื่นบาทเนี่ย
ในตอนนั้นก็ถือว่าเยอะ
เราเชื่อไหมว่ามันเป็นเงินที่ได้เข้ามาจริง
คือเราเชื่อเพราะว่าเราเราเคยอยู่ในขายตรงอยู่แล้ว
ๆครับ
ครับเราก็มีวิธีการดูออก
อืม
นะครับแล้วก็บังเอิญเป็นคนที่เราเคยรู้จัก
ครับ
ในในทำขายตรงบริษัทอื่นด้วยกันมา
อืม
อ่าก็พอจะตรวจสอบได้นะครับก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
เป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการเรียนจบ
อืม เรียนให้จบ
เพื่อที่จะไปทำงาน
ครับผม
ทำงานแต่ในการทำงานเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีเงินเดือนเท่าไหร่
อืม
ถูกไหมครับ
ครับ
และการทำงานของเราเนี่ยมันก็คงจะเจออุปสรรคปัญหาเหมือนกัน
อ่า
นะแล้วแล้วโอกาสจะมีรายได้ห้าหกหมื่นเป็นแสนเนี่ย
ครับ
เปรียบเทียบกับเราเห็นเนี่ย
อืม
มันก็คงเป็นไปไม่ได้อะแล้วก็
อืม
แบ่งเวลาน้อยๆนี่แหละเริ่มเข้ามาประชุม
ครับ อืม
เริ่มเข้ามาประชุม
มาประชุมมาลองคุยดู
ครับ
นะฮะมาลองฟังดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ต้องถามจริงๆหลายคนหลายคนเขาบอกว่าธุรกิจขายตรงคือธุรกิจหลอกลวง
ครับ
คือธุรกิจที่ เอาฉันมาต่อท้ายเธอ เธอก็ได้ฉันไม่ต้องได้
อืม
อย่างนี้หรือ
ครับ
หรือว่าเธอหลอกให้ฉันซื้อสินค้าหลายคนคิดแบบนี้
ครับ
หลายคนที่กำลังชมรายการอยู่ บอกว่ามาอีกแล้วธุรกิจขายตรง
ครับ
มาทำไม
ครับ
ตรงนี้ คุณธันพิสิทธิ์คิดเห็นยังไงบ้างครับ
คือ คือจริงๆเนี่ยมันบังเอิญว่าเรา เราได้ศึกษาในธุรกิจนี้มาหลายปีก็ก็พอสมควร
ครับ
เราก็พอเข้าใจ
อืม
พอเข้าใจว่าคือเป็นปกติของอะไรที่มันมีคนเข้ามาทำเยอะ
ฮะ
มันก็มีทั้งบริษัทบริษัทที่ไม่ดีก็เยอะนะ
อ่าครับ
คือเปิดมาแล้วก็ปิดไป
ครับ
นะเกิดการเหมือนเป็นการหลอกกันนะครับ
อืม
แล้วก็หลายๆบริษัทก็มีมีแผนมีเงื่อนไขมีสินค้าที่แตกต่างกัน
ฮะ
มันก็เป็นปกติอันนี้อันนี้เนื่องจากผมเคยทำขายตรงมาก่อนก็มีความเข้าใจแต่ว่าก็ต้องบอกทุกท่านว่าที่จริงแล้วเนี่ยมัน
อ่า ครับ
งานทุกอย่างเนี่ยมันก็ มีอุปสรรคปัญหาเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม
ทีเนี้ย แต่ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมาศึกษาอย่างจริงจัง
ครับ
ว่าทำไมผู้คนถึงสนใจธุรกิจเครือข่ายทำไมมันจึง มันจึงยังมีความนิยมอย่างต่อเนื่อง
อืม
และหลายคนก็ กลัวที่จะเข้ามาเหมือนเหมือนผมก็มีความกลัว
อืม ช่วงแรกก็ไม่ เอ๊ะ
ก็กลัวเพราะว่าเพราะว่า
ยังไงดี อืม
มันมีมันมีอุปสรรค
ครับ
เพราะหนึ่งเนี่ย เวลาเราก็ไม่ค่อยมี
อ่า
ในการเริ่มต้นธุรกิจ
ครับ
นะครับสองเนี่ย คนข้างๆตัวเนี่ยภรรยาก็ไม่เห็นด้วย
ไม่สนับสนุน
นะต่อต้านแอนตี้นะ
อืม ไม่เอาเลย
ไม่เอา
อืม
นะครับไม่ไม่ไม่เชื่อว่าเราจะทำได้
ครับ
แล้วก็สามก็คือเรื่องราวของความล้มเหลวในอดีต
อืม ที่เรา
ที่มันที่มัน
หลายครั้ง
หลายครั้งแล้วไง
อืม
คือคืออันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้าเคยถ้าเคยมันถ้าใครเคยทำถ้าใครสำเร็จมาก่อนมันก็จะเชื่อมั่นเนี่ย
เรื่องเดิมนะ ใช่ครับ
แต่ถ้าใครล้มเหลวล้มเหลวเนี่ยมันมันก็จะติดอยู่ในใจเราอันนี้เรื่องเรื่องใหญ่
อืม ครับ
นะครับเราก็คิดว่าเราเราไม่น่าจะทำได้
อืม
มันยังมีความรู้สึกนี้อยู่
ครับ
มันก็ต้องต่อสู้กับกับความคิดของตัวเองแต่ผมมาชั่งดูน้ำหนักดูแบบเนี้ยวันนี้ถ้าเกิดผมทำธุรกิจเนี้ยแล้วถ้ามันสำเร็จเนี่ย
ครับ อืม
ชีวิตมันก็เปลี่ยน
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันไม่มันไม่สำเร็จ
ครับ
มันไม่เป็นไรนะเมื่อก่อนเรายากจนใช่ไหม
อืม อืม
วันนี้เนี่ยเราไม่สำเร็จเราก็กลับไปจนใหม่ก็ยังทันเนี่ย
ก็ยังทัน
<laughs> ก็ไม่มีอะไรเสียหาย
ครับแล้วอะไรที่ทำให้มั่นใจกับ JoinAndCoin ว่านี่แหละเราจะต้องมุ่งมั่นกับการทำกับ JoinAndCoin
หนึ่งก็คือเราดูบริษัทก่อน
ครับ
นะเราดูบริษัทก่อนเขาบริษัทเนี่ยเมื่อสักครู่เราดูเรื่องของโรงงานบริษัทที่มีตัวตนใช่ไหมครับ
อ่า มีตัวตนชัดเจนมีโรงงานการผลิต
มีมีโรงงานมีสินค้าของตัวเอง
ครับ
นะครับเราก็มาดูเรื่องวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร
อืม
รู้สึกว่าฟังท่านพูดแล้วมันมันเก็ตอ่ะ
อืมเข้าใจชอบ
ครับมันเข้าใจชอบชอบแล้วก็มีความเชื่อว่าเนี่ยเป็นคนที่บริสุทธิ์ใจ
ครับ
เป็นคนที่จริงจังเอาจริงเอาจังจะนำพาบริษัทก้าวหน้าได้คืออันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเราก็วิเคราะห์เรื่องสินค้า
อืมอืม อืม
แน่นอนเราสินค้านี่มันสำคัญ
ครับ
นะตัวสมุนไพรชื่อหยงเหิงเนี่ยที่เป็นสินสินค้าตัวแรกที่ผมเจอตอนนั้นเนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่ามีผู้ที่ดื่มดี
ครับ อืม
เราก็มาดื่มด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เอาไปให้ญาติพี่น้องที่มีปัญหาสุขภาพดื่มก็ตอบรับมาดีมาก
อืม
นะคือสินค้ามีคุณภาพดีละนะคือมั่นใจในบริษัทมั่นใจในสินค้าละ
ครับ
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแผนการตลาด
อืม
เพราะอะไรครับเราเห็นตัวอย่างของคนที่เข้ามาจากไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ครับ
สามารถที่จะมีบ้านมีรถชีวิตเปลี่ยนแปลงสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของตัวเรา
อืม ครับ
นะพอพอได้มีโอกาสเนี่ยมาฝึกอบรมบ้างก็เกิดความเชื่อมั่นว่า
อืม
เอ๊ะเราน่าน่าจะทำได้นะรวมทั้งทีมของผู้แนะนำที่เขามีความพร้อมเขามีความตั้งใจในการทำงานร่วมกันนะก็เป็นสี่อย่างที่ผมเริ่มเริ่มมีความมั่นใจขึ้นมา
อืม ก็คือก็คิดว่ามันน่าจะไปได้ถูกไหมฮะครั้งแรกที่เริ่มทำธุรกิจในเกี่ยวกับขายตรงนะฮะที่ไม่ประสบความสำเร็จมาเลยจนมาตัดสินใจทำอีกครั้งกับ
ครับ ครับ
JoinAndCoin
ครับ
ภรรยาก็ยังคงไม่สนับสนุนถูกไหมครับพอเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยภรรยาเริ่มที่จะเบี่ยงเบนความสนใจเป็นยังไงบ้างฮะที่มาสนใจเราว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นไปได้อะไรแบบนี้
ครับ อืม อืมก็อันนี้ผมเห็นเยอะเหมือนกันนะครับที่ที่ลักษณะของของสามีภรรยาเนี่ยจะมีปัญหาแบบนี้ตลอด
ครับ อืม
นะครับคือผมก็เข้าใจอยู่แล้วว่าเขาเขาไม่เห็นด้วยเพราะอะไร
ครับ
เหตุเพราะว่าเราเคยล้มเหลวในอดีตมาเยอะ
อ่าฮะ
เราเคยทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ก็เลยแต่ตัวเราเนี่ยเรายืนยันเราบอกเขาไปว่ามันเป็น เราเชื่อ พอเราเชื่อเรายืนยันหนักแน่นเขาก็ทำก็ก็ปล่อยให้ทำ
ปล่อยให้ทำไปก่อนอืม
อ่าไม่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 ห้าม
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้สนับสนุน
ยังก็ยังอีก
ไม่สนับสนุน
อืม
นะฮะมันก็เริ่มเติบโตเริ่มมีรายได้เข้ามาบ้างนะครับ
รายได้ก้อนแรกเท่าไหร่ครับ
เอ่อมันก็ได้บ้างครับเดือนหนึ่งเป็นหลักพันนะตอนแรกๆอ่ะ
ยังเป็นหลักพัน
ยังเป็นหลักพันอยู่ประมาณสัก
อืม
ปีแรกๆเนี่ยก็เริ่มมาเป็นหลักหมื่นละ
ครับ
พอเป็นหลักหมื่นปุ๊บผมก็เริ่มเลิกขับรถส่งของ
อ่า เพราะเริ่มมีเงินหมื่นมาแล้ว
เอาหลังคาออก
เออ ราคาออกไม่ส่งแล้วของ
รถกระบะเก่าๆของเราเอาหลังคาออกแล้วก็
ครับ อืม
ขับ ขับมาทำ จอยแอนคอยอย่างเดียว
อืม
นะก็เริ่มมีได้หลักหมื่น
อืม
แล้วก็ในช่วงนั้นก็คือภรรยาผมก็ มีปัญหากับที่ทำงานไม่ได้มีปัญหาก็คือว่าเริ่มเริ่มงานประจำเริ่มรู้สึกไม่ค่อย
อืม ครับ ครับ
ไม่ค่อย happy ละ
อืม
ก็เลย ได้มาศึกษาร่วมกัน
อืม
นะ นั้นในในปีประมาณปีที่สองเนี่ย
อืม
ก็เริ่มที่จะลาออกจากงานประจำ นะผมก็เลิกขับรถส่งของแล้วก็มาเริ่มทำ Joy and Coin เนี่ยเป็นเป็นการทำงานเต็มตัวเป็น full time
เป็น full time เต็มที่เลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้นะครับเราต้องพูดคุยกับภรรยาของคุณทันพิสิทธิ์นะครับว่าอะไรทำให้เธอถึงเปลี่ยนใจนะครับแล้วก็มาร่วมกันสนับสนุนคุณทันพิสิทธิ์นะฮะในบริษัท JoinAndCoin ทั้งๆที่ไม่เคยได้รับการสนับสนุนมาก่อนเลยต้องต้อนรับด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะเป็นผู้ที่คุณทันพิสิทธิ์กล่าวถึงตลอดนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยเลยที่จะให้การสนับสนุนถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับตอนนั้น
พอตัวพี่เอง
ครั้งแรกเลยที่ทำ
ตัวพี่เองก็ออกตัวก่อนนะคะคือเราเป็นคนใต้อะนะมีความรู้สึกว่ามันเป็นธุรกิจที่ขายฝันสร้างภาพนะคะแล้วเราไม่ชอบง้อคน
ครับ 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 อืม อ่าอ่า
คือมันไม่ใช่เราอะ
ครับ
คือแล้วอีกอย่างโหจบปริญญาตรีนี่อีโก้เยอะมากแนวนั้น
อ่าฮะ เป็นธุรกิจขายฝันธุรกิจสร้างภาพธุรกิจถ้าเกิดภาษาชาวบ้านที่กำลังดูอยู่ธุรกิจปลอมๆงี้
ใช่ใช่ ประมาณนั้นค่ะ
เออแล้วตอนนั้นเธอพอพอโหยแฟนเราเข้าไปทำด้วยเว้ยแล้วก็ มันจะได้เหรอวะอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างฮะ
ค่ะก็มีโอกาสที่ที่เปิดใจนะคะก็เขามีโอกาสได้บวชเป็นครั้งแรกกับบริษัท
ครับ
JoinAndCoin
อืม
นะคะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ประทับใจเหมือนคุณทันพิสิทธิ์พูดก็คือว่า
ครับ
ท่านประธานใช้บ้านเป็นออฟฟิศ
อืม
นะคะ ข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองท่านผลิตสินค้าเอง
อืม
ข้อที่สามทำการตลาดเองแล้วก็สุดท้ายนี่คือคล้ายๆจริตมันตรงกันนะคะคือว่าเป็นคนชอบทำบุญปฏิบัติธรรม
อืม ครับ
เราก็คือแนวนี้
อืม ครับ
ก็เลยบวกหลายๆอย่าง
อ
นะคะ ก็เลยืเปิดใจแล้วก็ช่วยมาทำหลังจากที่เป็นปีกว่า
ม ครับ
นะคะ ก็เริ่มมาช่วยกัน
เริ่มช่วยกัน
ก็สองแรงแข็งขัน
อืม
ก็พัฒนาทำให้องค์กรแล้วก็ทีมงานแล้วก็รายได้ขึ้นไปสเต็ปเลยขั้นบันไดเลยค่ะ
ค่อยๆขึ้นถูกไหมฮะ คุณไทยพิสิทธิ์เองแล้วก็ทั้งภรรยาเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ลองบอกซิว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่เนี่ยอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้น
ครับ
อยากจะมีธุรกิจที่เป็นของตัวเอง
ครับ
อยากจะมีความสำเร็จอยากจะมีความสุข
ครับ
เริ่มจากอะไรแล้วคุณจะได้อะไรบ้าง
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า คนทุกคนนะครับ คงจะมีความต้องการ หรือมีความใฝ่ฝันที่อยากจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับ
นะครับแน่นอนครับการที่เราจะได้ในสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องทำทำอาชีพ
ครับ
นะหรือทำงานก็แล้วแต่ซึ่งจะเป็นงานอะไรก็ได้ที่มันสามารถทำให้ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราต้องการแต่ถ้าเกิดว่าในอาชีพที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ลองพยายามแล้วเนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จนะผมก็แนะนำว่า
ครับ
อาชีพธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ก็เป็นอาชีพหนึ่ง ที่ตอบโจทย์เป็นอาชีพที่มีตัวอย่างผู้ประสบความสำเร็จมากมายให้เราได้เห็นได้พิสูจน์นะครับ และที่สำคัญใน JoinAndCoin นะครับก็เป็นบริษัทที่มีความพร้อมเป็นธุรกิจขายตรงที่มีความแตกต่าง
ครับ
เพราะว่าที่นี่เนี่ยเราคือห้างห้างขายตรงสะดวกซื้อ
อืม ห้างขายตรงครับ
เรามีสินค้าเป็นหมื่นๆรายการนะครับเหมือนกับสินค้าในห้างสะดวกซื้อทั่วๆไป
อืม
สินค้ายี่ห้อเดียวกัน
ครับ
นะราคาไม่แตกต่างกันแต่ที่นี่ซื้อแล้วมีคะแนนคิดโบนัส
ครับ อืม
ซื้อแล้วมีรายได้คืนมา
มีรายได้คืนมาอืม
คือสินค้าหลากหลายเป็นหมื่นรายการแบบเนี้ย
ครับ
มันก็เลยทำให้ที่นี่นั้น โดยส่วนตัวที่ผมเคยล้มเหลวในอดีตมาเยอะและทำไมจึงประสบความสำเร็จที่นี่ก็เพราะว่ามันมีความแตกต่างที่ชัดเจนทำให้ทุกคนที่มีความตั้งใจเอาจริงเอาจังเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างพวกเราเนี่ยไม่ยากเลยครับ
ครับ ครับผมนะครับ ทางภรรยาเป็นไงครับ
ค่ะก็ ก็อยากจะบอกว่า Joy and Coin นะคะก็เป็นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะในการหารายได้เสริมนะคะ
ครับ อืม
วันใดวันหนึ่งนะคะรายได้เสริมมากมากกว่ารายได้หลักเราก็ค่อยพิจารณากันนะคะ
อืม
อย่างเช่นพี่แล้วก็ทีมงานหลายๆคนนะคะ
ครับ
เราเริ่มจากความไม่พร้อมเริ่มจากความไม่เปิดใจ
อืม
นะคะแต่วันนี้นะคะอยากจะบอกว่าสิ่งที่เราไม่รักไม่ชอบมันกลับเปลี่ยนแปลงชีวิต
อืม
สิ่งที่เรา วิ่งหนีแต่มันเป็นสิ่งที่เราค้นหานะคะแต่ว่าณตอนนี้นะคะพี่อยากจะบอกว่า
ครับ
Joy and Coin ก็คือเป็นโอกาสนะคะอย่างที่บอกว่าโอกาสดีๆที่มีไม่รู้จบก็คือ Joy and Coin นะคะ
ครับ อืม อืม
ค่ะ
นะครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรามาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ น่าจะได้ข้อมูลแล้วก็น่าจะได้สิ่งดีๆนะครับ จากทั้งสองท่านไปนะครับ เรื่องการเปลี่ยนชีวิตนะครับ Just Change ของเรานะครับ วันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าอะไรที่คุณทันพิสิทธิ์ได้พูดไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้นำไปคิดนำไปลองไตร่ตรองพิจารณานะครับ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวคุณผู้ชมอย่างแน่นอน ธุรกิจขายตรงก็ไม่ได้ต่างอะไรจากอาชีพอื่นๆนะครับ เพียงแค่คุณเปิดใจในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่ชอบ แต่มันอาจจะตอบโจทย์ว่านี่แหละครับ คือคำตอบของคุณที่คุณกำลังหาอยู่ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้พูดคุยกับทั้งสองท่านมาเรื่องราวของการเปลี่ยนชีวิต จากคนที่ไม่มีอะไรเลย วันนี้ทุกอย่างชีวิตสมบูรณ์นะครับ มีความสุขในการใช้ชีวิต เรื่องราว Just Change นะครับที่จะเกิดขึ้นในรายการนะครับไม่ว่าอะไรก็ตามอยากจะให้คุณผู้ชมได้นำไปคิด แล้วก็นำไปคิดนำไปไต่ตรองกันให้ดีแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเราทั้งสองท่านมากเลยขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับแน่นอนเลยครับว่า
ครับ
Just Change จะมีเรื่องราวต่างๆ แบบนี้เกิดขึ้นในรายการอย่างแน่นอน ชีวิตของแต่ละคนมีที่มาที่ไปอย่างไร จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรติดตามได้ใน Just Change วันนี้ผมก๊อปปี้นะครับจิรินทร์ศิริบุตรและอีกทั้งสองท่านต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ในรายการ Just Change เปลี่ยนชีวิตวันนี้ สวัสดีครับ